การที่เราบ่นหรือการที่เราระบายบางเรื่องเนี่ยให้คนอื่นฟังให้เพื่อนสนิทฟังแต่มันกลับทำให้เราอะวนอยู่กับเรื่องนั้นมีอารมณ์ที่เราไม่ชอบอะเพิ่มขึ้นเพราะว่าทุกครั้งที่น้องพูดออกไปอะค่ะแล้วพอเพื่อนฟังเพื่อนก็พยักหน้า เออใช่ว่ะต่อให้เพื่อนไม่พูดนะคะแต่เพื่อนพยักหน้าทุกครั้งที่คนตรงข้ามเราพยักหน้า ภาษากายนั้นมันจะเป็นการ confirm ลงในจิตใต้สำนึกของเราที่กำลังบ่นๆอยู่ว่าใช่ เธอไม่คู่ควรหรอกกับอะไรแบบนี้ใช่เธอเจอแต่คนที่ว่าเธอนั่นแหละเธอเจอแต่คนที่ไม่ดีนั่นแหละมันจึงสำคัญมากว่าเรากำลังบ่นระบายหรือเราต้องการที่จะปรึกษาเพื่อหาทางออกจริงๆเพราะการตอบสนองของคนฟังที่กำลังรับฟังน้องระบายอยู่เนี่ย ภาษากายที่เขาแสดงออกมันส่งผลต่อจิตใต้สำนึกของเราด้วยนี่ไง มันจะต้องเกิดการยอมรับว่าเออฉันรู้สึกแบบนี้แล้วอยากแก้มันจริงๆอะค่ะเปิดใจให้กับคำปรึกษาให้กับเหตุผลให้กับมุมมองของคนอื่นได้แล้วพอเราเปิดใจอะค่ะเราจะเห็นหลากหลายมุมมองมากๆ